สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับผมเบ้านำครับ
เบิ่งป่าเอาไปหายกมาค่ะเมื่อนี้ก็เลยทอดพี่น้องปลาสุบทงหรือว่าปลาหลดนะคะปลาสุบทงกับปลาหลดมันไม่หรือว่าเด้ปลาสุบทงกับปลาหลดสิตำบักทั่วเผ็ดๆก็สิตำบักทั่วจะเสริมกระเซียนยังก็ซุปน้ำไม่สมของโปรดเจ้าของก่อนค่ะเพราะว่าตำบัก ตำบักทั่วนี่ตำในหุ่นดำกินกับปลาน้ำ แล้วเสริมนี่นี่มื้อนี้คิดอยากนี่โอ้ยแม่คือว่ามีสมปลาน้อยเพื่อจะไม่โหมโหมกันแท้แม่สมปลาน้อยอดเอาก่อนได้อย่าเพิ่งปรุง อีหลีมันสมใส่กันหมดเนี่ย ตำเด้อค่ะปลาทูกับบักพริก สมปลาน้อยคาบหน้าอดเอา เพราะว่ามันสิบ่แซ่บ ซุปหน่อไม้ส้มก็สิกลายเป็นบ่แซ่บ กอกปลาแดกคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องโปกๆอยู่ค่ะ ช่วงนี้ถึงเวลากอกปลาแดกแล้วอันนี้เดี๋ยวจะป่าใหม่ได้ไปไหนต่อไปเนี่ย ปลาใหม่นะคะเพิ่นกำลังสิเอามาส่งอีกมื้อนี้ก็จะมาส่งอีกค่ะก็สิได้เฮ็ดปลาแดกปลาแดดเดียวไว้อีก ปลาสวยบ้านเฮาก็หลายอยู่เด้อพี่น้องว่าแม่นแท้แต่ว่าคนมันบ่ได้มีทุนบางคนมันบ่ได้ได้อุปกรณ์ทอกันซื่อๆบ่แม่นหลายแต่ทางแบบนั่นดอกแต่ว่าป่าบ้านเฮามันนั่นป่าหลวม โอ้ฟ้านะ
อืม ตาแดงตุ่น
ตาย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  ใส่บักเขือนำเด้อค่ะอวดตัวดีพี่น้องบักเขือก็ได้หรือว่าบักแข้งก็ได้แล้วแต่พี่น้องมัก หรือบ่ใส่ก็ได้ค่ะ หลังเหียนซุปหน่อไม้ส้มใส่บักนาวก็ยังมี มันบ่ส้มบ่
อืมกิน
มันเพิ่นเอากิ่งบ่เนี่ยเนาะ
กินหอม
อืมปานป่นพี่น้องอันนี้คือป่นแล้วเด้เนี่ย ป่นปลาทู แต่ว่าเราสิใส่หน่อไม้ส้มลงไปบัดนี้ อืมหน่อไม้ส้มลงไปหน่อไม้ส้มไหม้ขาวจั๊วะพุ่นเด้อค่ะแต่ว่ามันยังบ่มีหลายซื่อๆแล้วเสริมก็ไปหามามื้อนั้นแล้วก็นั่นล่ะ ยังบ่ได้ไปป่าหน่อไม้ว่าสิไปก็ฝนตกอีกเนี่ยมื้อเนี่ย
เข้าไปแล้วเหรอ
หึ
เข้าบ้าน
อ้าว ตำเข้ากันก่อนค่ะแล้วค่อยปรุงมันน่ะ
ลงไม่ได้
อืมได้เป็นนัวลงไปแล้วค่ะน้ำปลาพี่น้องซีมก่อน เพราะว่าอย่างเตี้ย น้ำไม่สมมันก็มีรสชาติแล้วกับปลาทูอีกเนาะ อืม ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วก็สิได้คั่วอีกแล้วเด้อพี่น้อง คั่วไปน้ำมันคั่วบ่ไหวมันบ่ได้เฮาคั่วมือเองเด้ พี่น้องเพิ่นสั่งก็ได้ ข้าวคั่ว พอกินจังซี่ล่ะหอมๆแล้วมันละหยังก็บัดนี้มันลึงพี่น้อง อืม เอาผักมาปะเนี่ยเถอะ หอมป้อมกับต้นหอมลงไปค่ะ หรือเขาสิใส่ผักแพรวหรือสิใส่หอมป่นได้หมดเด้อพี่น้องนะ ส่วนเป็นผักหน่อยค่ะแล้วแต่กินที่เขาจะมักแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ฝนก็ดีบั้งไฟกะฮอดฤดูบุญบั้งไฟ เพิ่นไปขอฝน มาดีเป็นหยังพี่น้องเนาะ ฝนดี ไปขอฝนนี่ไปขอน้ำพญาแถนบ่เถอะ
แม่นบ่
<laughs>
อ้าว
อ่าพอค่ะคั่วลวกเขาอันปานป่น
เรียบร้อย
สาวเสริมมักตำแบบนี้เด้อค่ะผู้ใดมักเป็นเส้นแห้งๆกะ อันนั้นเฮ็ด ใส่จานเก่าเพิ่นนี่ล่ะค่ะพี่น้องโอ้นี่ดิแล้วเสริมว่ามันก็มันสินุ่มดีนะเพราะว่าอย่างเตี้ย มันใส่บักเขือเนาะมันก็เลยนุ่ม แล้วก็เนื้อปลาทู เฮ็ดยามใดก็คือป่นหน่อไม้ส้มนะพี่น้องบ้านสาวเสริมเชิญบะซุป ไปเก็บผักกระถินเฮ้ยไปเก็บผักกระถินเด้อฉันสิตำบักทั่วไปเพชรถ่ากูมาเด้อมาเด้
นี่เนื้อกินเขาครับ
อบัดนี้พี่น้องมากินข้าวน้ำกันค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันค่ะคุณน่ะ
สวัสดีจ้า
นี่ครับ
อืม เอาอย่างไรกับบ่หนีดอกเนาะพี่น้องเนาะ
ไปแต่ละ
มื้อนี่ละไล่ดีที่สุดแล้ว
อืม
อืมคุยน้ำไม่สมด้วยค่ะ เอ้าลืมซิม แซ่บแล้วล่ะ
พอดีอ่ะ
พอดีแล้วป่ะแม่
พอดี
อืม ใส่บักเขือมันอ้วยตัวดีเนาะก็เลยใส่บักเขือดีกว่า
อืมผักน้องงาม
ย้ำนี่บ่อึดเนาะ ทางเบิดเดียว
ใบประกอบงามๆให้จานร้องอะไรนี่มาเสีย
หั่นแสกว่า
เอาน้องทำไม
เอาแม่ยาร้องมาเถอะ
เอาได้ปะ เนี่ยปลารสปลาสุดตรง เอายกใส่ลงมา อืมมันตำหัวพี่น้องบ่แม่นตำหัว ตำบักพริก
แก้วบักทั่ว
อืม
อืมครับ
อืมเอาจ้าแซ่บ
เมื่อหน้าเขาจะแบบปลานี่นะบังเอาสะดุ้งหาแซวเข้าไปเห็นปะ สั่นเอาเลย
ที่ที่เนาะ
อืมบ้าแม่อยากเอาอยู่มาฝายน้ำตนนะ
อืม
มันสีไหลอ่องร้องเป็นแผงขึ้นไปมัน
เอาอย่างนั้น
ตามน้ำไหล เอาสะดุ้งเสียนบุ๊บถึงอ่ะอยู่เลยเนี่ยก็จะได้หลาย
อืม ตัวน้อยเนาะ
อืม
ไว้ลองลองนึงสิ
แม่มันลอยอ่องร้องล่ะ ถึงว่ามันหนีมันก็เซินมาหาสะดุ้งเขา
อืม
มันจับง่ายแน่อยู่ดิ ป่าเนี่ยมันปู อืม แซ่บ แซ่บบักเขือให้นัว
เดือดตัวอยู่
อืมมันก็ป่านป่นเนาะ
อืม
ป่นหน่อไม้ส้ม
อืมมาจ้าแซ่บ
อืม อืม
เกิดไว้นะทั้งวันหนึ่งเนาะ
อืม
พาไปนี่มาทางนี้ พาไป บายไปนี่
มีอยู่รอบโลก
มา เกิดเร็วเหรอ
เก่งเนาะไปได้เบิดเนาะ
อืม อืมอืมว่า
อย่าง
ยำเรื่องของ
นั่นนั่นอ๋อ แซ่บไรยำลิ้นเจ้าของมัน
อืม ยำเจ้าหางกกกเพื่อบ่แม่นยำหางปลาย มา บ่รู้ว่าเพิ่นมีศัลยกรรมลิ้นบ่ เพราะว่าลิ้นมันสมใหญ่
จำเป็นของแม่คือกันว่า
มา
เบิ่งสังเกตอยู่ว่าอัน ถามพอเธอเรียกเธออัน อัดผู้พอเจ้าบ่อยู่ กดว่ามันคือกดว่ามัน ง่าย ว่า
ลิ้นใหญ่แบบ
ลงสูงแบบว่า
ยำย้ำแดงตัวว่าไปอยู่กลางแขวงับเข้ากันเลย มันเป็นหยังบุ พันลิ้นใหญ่บ่
เป็นกกมัน
บอนเป็นอีหลีดิ ฉันเคยเห็นคนลิ้นน้อยละ แลบออกมาน่ะลิ้นน้อยน้อย อืม
แม่
อีหลี
คือกกลิ้นหัวควายเนาะ
เนี่ย พันลิ้นใหญ่เนี่ยพี่น้อง
กกลิ้นหัวควายเนาะโตกับกกลิ้นใหญ่
อืม
โตกกลิ้นน้อย
อันนี้แขวขมไปเรื่อยไปเนี่ยแขวข้างในน่ะ
ได้ ได้ประตูแม่ ประตู ประตู อืม อืมครับ
อืม
สม
นัวดี
สมพอดี
สมพอดีบะล่างเลยเนี่ย
อืม
น้ำไม่สมไม่เขาใส่ไปนี่พี่น้องซีมก่อนเดี๋ยวคันยังคันกินเลยอ่ะ ไม่สมพอดี
สมพอดีไม่ต้องต้ม
อืม
ผมไม่ต้องล่างไม่ต้องต้มเลย สมคุ้มเสื่อม
ปีนี้ยังไม่ได้น้ำไม่เพราะอร่อยขวดเลยพี่น้องเนาะ
อืม แจ่วบอกถ้วยดีด้วย
อืม เจ้าทั่ว
ค้นหาน้ำใหม่กระดอกกระเดือนนอกปีนี้นี่นะ
อืม
หาแบบอันก้นเอาที่แบบนี้นะบัง
อืม
ไม่ไหว เวลายังเต่าใจเลย อืม
ตอนมาของทำ
น้ำตกใจ เอาไป
โอ้แซ่บ
ใส่กระโดดกระโดด
อืม อืมแอบเห็ดแน่พี่น้อง น้ำดำต้มไปหมดซะสุดกับบ่ได้เบิ้งใส่หมดเลย
อืม
น้ำเนี่ย
ต้องทำเนี่ย
อืม
ต่อกัน เรื่องน้ำ ความเพชรผักกระถินเทพนี่ค่ะ
อืม
เบิ่งแต่เห็นมา ต้นนั้น
ที่พ่อย้ำเลิกงานตะกี้ ไปแก้ๆกับไปมากเลย
อืม
คือว่ามันเด็ก
อืมแซ่บจ้ะ
ถ้าเสริมเป็นคนเหตุงานเต็มที่ สมัยเหตุงานห่างคือกัน เต็มร้อยบ่ค่อยหยุด ว่าเด็กน้อยใหญ่รุ่นเนี่ยบ่รู้ว่าลูกผู้ใดเป็นผู้ใด เพราะชีวิตบ่ค่อยได้เห็นชาวบ้านเลย
คือมาไปเด้อค่อยมา
อืม ตื่นขึ้นมาไปออกจากบ้าน
เด้อเพิ่นเป็นมาหอดบ้าน
บางมื้อก็สามทุ่มแม่นบ่คันบ่ไปใส่เลย
อืม
เพื่อไปกินเนื้อย่างกับหมู่ ไปหันไปนี่ไปบ้านหมู่ไปงานมันเกิด เด้อ เข้าห้อง ตื่นขึ้นมาเจ็ดแปดโมงรีดผ้า อาบน้ำไปเฮ็ดงานเข้ารถไปเฮ็ดงาน สิบสามสิบสี่ปี
อืม อย่าเผ็ดดีๆของพ่อเผ็ด
อืม
ธุรกิจออนไลน์ก็ยังบ่ทันมี สมัยตะกี้
อืมแซ่บๆจ้าสุดน้ำไม่สมแซ่บๆ
ขายดี
ปลาสุดท้องยังบ่เหลียวเบิ่งปันน้องไม่สมนั่นนะ
<laughs>
นั่น
อืม มือเขาไปจะขวด
สิบเจ็ด
เอาไปอีกสิบเจ็ดขวดค่ะมือ มีพี่น้องเจ้าหนึ่งอยู่มันสร้างมาสิบห้าขวด มันจะหมดพอดี <laughs> นี่ล่ะ น้ำใหม่จะเริ่มยาวแน่ล่ะ อืม สิไปเอาน้ำใหม่ยัง
เอามีดมาแล้วเดี๋ยวเสียมไปนับ
ว่าไปละ ก็มี
แบกเสียมเป็น
นี่ง่ายกว่า
อืมไม่งั้นก็
ผลกับเขาเอา
ช่วงนี้บ่ค่อยหกกันนะก็
น่าหกอะไรอีก เสียมเนี่ยไม่ได้ไปก้นน้ำใหม่หรอกเมื่อย เอาไปตีป้าเนี่ย ก่อนเลยมันหกนะเขาทางเข้าไปนะพี่น้อง ไม่ได้ใส่มีด เอาเสียมเตียวเตียวเลย
แล้วนี่ให้นี่
อืม
จ้ะ เข้ากันเนี่ย
อืม
เห็นอ่อนๆกับอันเป็นมันสม
กระถินกับผักแวน
อืม
เนาะ
แว่นกับเขากัน
อืม ผักกระนองมากเออ
อืม
แซ่บ ผักบอเนี่ยผู้ใดมาขมอำลำแน่หน่อยนึงกับค่อยแซ่บ
น้ำ อันนี้ อันนี้กับ
ผักบอคือมันนั่นเห็นปะ ผักบอโตตอนเดียวกันกับคุณนายตื่นสายเด้อผู้ใดว่ามันมัดขาย <laughs>
เอาไปซื้อมันเสร็จป่ะ
หืม คือหยัง
เขาบอกมันไปเก็บไม่เสร็จครับ
นี่ บ้านเขาก็มีน่ะ
น้าเพิ่นผู้ผู้เพิ่น
อืม ผู้หมองมันเกิด
เพิ่น
คือผักกระนองมาเนี่ยเกิดอยุตินบ้านเนี่ยเป็นดำนะ ข้างบ้านแม่ค้อนเนี่ยเนาะมันเก็บมาขายลูกปีอยู่ อืมแต่ว่าคำถามของผมเห็บนะเห็นแล้วงามงามเอายุแต่ สารไอ้เจ้าหมองกงม่วงนะบัง
อืม
นึกว่าบ่มีอหย่างเนาะเดี๋ยวเป็นผักหอบเห็บน่ะเต็มในน้ำ
แบบเป็นไป
อืม
ผมเหียบที่เขาไปเก็บมาแต่
แม่ม
อันนี้ผมเหียบงามป่ะ
หอบเห็บพันเดียวกันสู้มือแต่พันกลม แล้วกินเป็นพันยาวแล้วไหมนะผักหอบเห็บเป็นสาหร่ายเป็นก็สาหร่ายเลย เป็นก็สาหร่ายที่ว่าเขาเห็นล่ะ เดี๋ยวนี้มันจะเหลือพันกลม
อืมยิ้มบ่เป็นหยัง
แซ่บป่ะ
ได้
เอ็มมาเป็นก็จะเอ็มคำนี่แหละแล้วพี่น้อง
ยิ้มเป็นแล้วจริง
<laughs> เดี๋ยวมันจะมาตีเปียกอีหรือ
จกแล้วก็จกจกแล้วก็จกเนี่ย
อันนั้นมันดำเป็นรัดไรแล้วก็ยังรอยเปิดอยู่
อืม เหนียวดีมัน กินเขา
ขอรอบสองก็เป็นแบบกินเนี้ยให้มันเหนียวๆ
อืม
อืมหอม
แซ่บอ่ะ
อืม จ้ะ
อืม อืม อิ่มนะคะแซ่บหลายถือใจเนาะมื้อนี้แนวเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดหลายเฮ็ดซ้ำนี่มันก็เข้ากันแล้วเนี่ยพี่น้องเนี่ยอยู่แนวกินก็ได้ค่ะบ่แม่นใส่ว่าหน่อยๆย่อยๆได้ซ้ำนี่ก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากซับไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำได้เด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ